สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ห้องพักกำลังสิแล้วแล้ว มื้อนี้ก็สิคงสิเทพื้นเนาะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศโดยรวมทั่วไปเนาะครับ อ้าว มันขากล้อง ผู้ใดลืมขากล้องเนี่ย ใครลืมขากล้องเนี่ย ผู้ใดมาเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ เอา ป้าด ป๋าหมดเจ้านอนอยู่ไส เอา สวัสดีครับแม่เตี๋ยม
สวัสดีค่ะ
อันป๋าหมด ป๋าหมดนอนอยู่ข้างบนนี่เหรอ
ไม่ใช่ ผมมาจาก
ฮะ
มาโน่น
เรามากันพ่อ
คือมา
ฮะ
มาคุยกับแฟนคลับ FC บางครั้ง
มาคุยตอนไหน
แล้วเนี่ยกำลังเอามานั่งคุยไง ที่
เออ
ประวัตินิดหน่อย เก็บประวัตินิดหน่อย ก็คุยแฟนคลับรับรู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วเรามาอยู่นี้เป็นยังไงอะไรนะครับผม ครับผม ครับผม ประวัตินิดหน่อย ก็ตื่นมาเช้าแล้ว
นี่แหละผู้เฒ่าเนาะครับ ขยัน
มันคือ
เอาผู้เฒ่านี่ก็ขยันสิไปไสอีก
เอาไปตัดเอางานอยู่เนี่ยไป
ฮะ
อ๋อ ป๋ามดสวัสดีค่ะ
ตัดงานอยู่
อย่างสูงค่ะ ขอโทษนะคะ
ครับผม ไม่
ถึงแล้วไปอยู่
สวย
ด้วยความเคารพสุดมากเลย
ไม่ สวยตั้งแต่
เขาจะเอาหลายตัว
น่ารักที่สุดเลย ครับผม ว่าไงจ๊ะ แม่ติ๋มจ๋า
โอ้ย หนูว่าหนูตื่น
ตื่นขึ้นมายูทูบเบอร์เขาจะทำงานตัวสิไปหยัง
ครับ
แพ้พี่มด
ยอมรับ
เอาเอามาไปเอาหลายเด้อ
ตื่นมาประมาณตี 5
เอาพ่อมาใส่พ่อแล้ว
ตื่นตี 5 ครึ่ง
เที่ยง
5 ครึ่ง
ประมาณ 5-6 ชั่วโมง พอดีอาจารย์
ครับผม
ประมาณ 5-6 ชั่วโมงครับผม
สวัสดีค่ะพ่อลี่
สวัสดีแม่ติ๋ม สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ย เป็นหยังเอ้า
5-6 ชั่วโมง
เป็นหยังตื่นขึ้นมาคือได้เฮ็ดงานบุ่มบั่มบุ่มบั่ม
คือเราก็อยากมา
เขาทำงานของเขาเนาะ
แม่นพ่อแม่น
แนวเขาทำงานเขาเป็นหน้าที่ของเขา
ครับ
มันเป็นหน้าที่แล้วนะ
เป็นหน้าที่ครับ
เพราะว่า FC แฟนคลับเขาก็รอดูเด้
ครับ
ขออนุญาตด้วยความเคารพอย่างสูง
ครับ ครับผม
ด้วยก็เคารพอย่างสูงครับ คือกันแหละครับ
ครับผม ก็เราจะคือจะถ่าย ผมไม่ได้ทำงาน ผมถือว่าผมไม่ได้ทำงานเกี่ยวอะไร ผมมาทำงานที่นี่
ใช่
ผมมาทำงานที่นี่ แล้วก็ผมก็จะถ่ายทอดองค์กรของเรา เป็นกระบอกเสียงให้องค์กรของเรา เพื่อดำเนินไปให้แฟนคลับ FC ได้รู้ คงจะรู้ทุก ไม่ซอกทุกซอกทุกมุมก็จะรู้มากสุดว่าใครทำอะไร แล้วก็จะสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆ แดนเซอร์มั่ง คอนวอยมั่ง อาจารย์นักดนตรีมั่ง ศิลปิน
วันนี้ไปถึงไหน
ฮะ
วันนี้ถึงไหนแล้ว
วันนี้ก็มาพูดส่วนตัวหน่อย
อ๋อ
ส่วนตัว
ยังไม่ได้ไปเดินบรรยากาศรอบบริเวณใช่ไหม
ยังครับผม
เอา
มาพูดก่อน
ถ้าเจ้าบ่ทันได้ไปเบิ่ง ข้อยสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
ครับ ให้พี่น้องไปเบิ่งก่อนแล้วก็
พาพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อ
ครับผม
ปราโมทย์ตามสบายนะ
ครับผม
ครับผม ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
ครับ อาจารย์ครับ
นี่ทีมเจ้ากับตลกคือกันนะเจ้า เจ้านายเจ้าที่เป็นตลกด้วยความเคารพอย่างสูง
อีหลี ในช่องหนูนี่มีแต่คำของพี่มดทั้งนั้นเลย
เล่าคำสุภาพไง
โอ้ ด้วยความเคารพอย่าง
ด้วยความเคารพอย่างสูง
มาใหม่อีกแล้ว แห้งคักพอ
แม่น ด้วยความเคารพอย่างสูงนี่ <coughs> มันการแต่งตัวของเราก็สุดยอดเลยพี่น้อง เอาพาพี่น้องไปเบิ่งบริเวณรอบ เดี๋ยวสิพา เอา <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง คันคอ เอารถดั้มเนาะ นี่ตัวเห็นไหม เดี๋ยวไปเบิ่งรถดั้มกัน ไปตามหารถดั้ม เพราะว่า นี่เอฟซีเมื่อวานนี่โอนเงินมาซื้อเสื้อให้ สีดำให้พ่อใหญ่อีหยังก่อน ลืมชื่อลาว เดี๋ยวจะตามหาลาวก่อน <coughs> โอ้ย อากาศก็เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว อาการบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย <coughs> รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้อง คุณ อากาศดีครับพี่น้อง เอ้า <coughs> หมู่บ้านว่าสิไปเอาเสื้อมาให้ลืมตัวล่ะ ยาวมานี่ละ จักหน่อยล่ะหัวหน้าเปิดเฮียนกัน สิได้ไปเอาเสื้อมาให้ใส่ เพราะหยัง มันบ่แม่นเสื้อแขกเด้ มันมีเอฟซีเบิ่งเจ้าเมื่อวานนี่ อยู่ช่องหลักอยู่หั่น ตอนเว้ากันอยู่หั่น ตอนสัมภาษณ์กัน ตอนเว้ากันอยู่รอโพนนั่นน่ะ เพิ่นเลยว่าเดี๋ยว ขอบคุณเพิ่นซะก่อน เดี๋ยวจะมาให้อีกเทื่อนึง
ขอบคุณครับที่ส่งเสื้อมาให้
<laughs> นั่นล่ะ
ผู้ส่งมาให้ก็
เพิ่นเอาเงินมาให้
เดี๋ยวได้ขึ้นไปหลายหมื่นเท่า พันเท่า ล้านเท่า
โอ้ สุดยอด
ให้อยู่ดีมีแฮงให้ประสบความสำเร็จ
เจ้าชื่อว่า
ชื่อแสง
ชื่อแสง พ่อใหญ่แสงเจ้าคือดวงดีแท้วะ นี่ก็คือเอฟซีคนนี้ลาวสิเบิ่งตลอดนะ ลาวเห็นหยังลาวก็สิเฮ็ดไปของลาว ความสุขของลาว เดี๋ยวหัวหน้าตื่นปุ๊บ ข้อยสิเอาเงินไปซื้อเสื้อมาให้เจ้า เอาสีดำเพิ่นว่า ระบุให้พร้อม
ติ
เออ ระบุให้เจ้าพร้อมว่าเอาสีดำเด้อเพิ่นนะ
ครับ ครับ
เจ้ามักบ่สีดำ
มัก
มักบ่มักก็มักตัวของฟรีเนาะ
<laughs>
เอ้ย พ่อใหญ่แสง คนบ้านป่าปอ บ้านใกล้กันกับพ่อใหญ่ลีนะครับพี่น้อง บ้านเดียวกันนั่นล่ะ เพิ่นมาพากันมาถมที่ถมดินให้หัวหน้าอยู่นี่ นี่ ใกล้แล้วแล้ว อีกประมาณจักมื้อวะ
โอ้ย หลายมื้ออยู่เด้
เอามาตั้งอยู่นี่แล้ว ตั้งแคมป์แล้วนี่
แม่น
ติ
นี่เลย เพราะว่ามันรถแมคโครอยู่นี่เลย
ยามนอนนี่นอน
นอนหน้ารถ
หน้ารถไผหน้ารถมันล่ะติ
ครับ แต่ว่าผมปูพี้ละพื้นนี่แหละนอน นอนกับดินเลย เพราะว่านอนบ่ได้ มันติงคิงบ่ได้
โอ้ย คือบ่มีเต็นท์ติดรถเนาะ บ่อยู่ก็ได้เนาะ
มีอยู่แฮงบ่เอามาเว้ย มันฮ้อน
ติ
มันอึดอัด
อากาศดึกมามันเย็นอยู่เด้
เออ มันเย็นหนาว หนาว
นี่เห็นบ่นี่ มันเจ็บคออยู่นี่ แต่เว้นฮ้อนนี่ เอา
เอา เจ้าบ่ได้เมียติ
เอา ข่อยอยู่พี้แม่นนะ ข่อยสิเมียเด้
จักแล้ว
ข่อยอยู่นี่ตลอด ข่อยประจำไหม
ว่ามันอยู่ไกลๆ ว่ามัน
บ่ เที่ยวเมีย บ่ ก็คือหนึ่งเวลาหัวหน้าเอิ้นใช้เด้ เอา ข่อยขับรถให้หัวหน้าเนาะ ยามเพิ่นเอิ้นใช้ไปหั่นมาหั่นนี่ได้ทุกเวลาจังซี่นะ ก็คือต้องอยู่นี่ ก็คือเฮ็ดอยู่นำเพิ่นมันเป็นเงินเดือนบ่นี่ ก็ต้องอยู่นี่ตลอด
ดีเนาะ
สำบายแล้ว ข่อยบ่ได้ไปงานหยังหรอก ตื่นขึ้นมาข่อยก็รอคำสั่ง
เราสิพาไปไสติ
ว่าสิพาไปไส คันบ่มีงานข่อยก็นอนเล่นอยู่นำหมู่นี่ล่ะ หลักๆก็
ถ่ายคลิปอยู่นี่ติ
ถ่ายคลิปเล่นไป พอให้ได้เบิ่งพี่น้องได้เบิ่งการเคลื่อนไหวของวง ได้เบิ่งการเคลื่อนไหวของผู้นั้นผู้นี้ เพิ่นก็เบิ่ง นี่แหละคือจั่งเพิ่นเบิ่งวานนี่มัน เพิ่นเบิ่งเจ้า เพิ่นเห็นเจ้าวานนี่ <coughs> มันว่าเจ้า FC สาวน้อยตัวจริง
โอ้ย ตัวจริง
เออ เพิ่นเลยดีใจเด้ จักหน่อยเจ้าก็สิได้ไปโอนเงิน พ่อใหญ่นี่ลาวโอนเงินให้คนประจำเด้ โอนมาให้แต่บ่ให้หลาย ให้ผู้ละ 100 200 พอได้กินได้อยาก เออ นั่นล่ะ ลาวดีคือหยังนี่เด้ <coughs> วานเพิ่นเลยว่า ทักมาพ่อใหญ่ลี ผมสิโอนเงินให้ไปซื้อเสื้อไปให้ตารถดำไม่ได้พะนะ ก็ท่านก็บอกเลยว่ามื้อวานนี่มาแต่ยามมื้อแลง ว่าสิว่าแต่ยามมื้อแลงพุ่นล่ะ ไปติดธุระ พุ่นพ่อใหญ่แหลมไปแล้ว
ไปยังล่ะนี่
ฮะ
เบิ่งไฟติ คือไปยามตรง ยามรอบ
ยามตรงตัวไปหาแม่งิ้ว แม่งิ้วมากันหางบั้งไฟไหม เรามันมักบั้งไฟไหม
ความสุขของเราเนาะ
ความสุขของเราดิ
โอ้ เราก็เฒ่า
73 เนาะ
บัดตัวจริง บัดเฒ่าคัก บัดอยู่ในรูปบ่เฒ่าปานใด
เราคนเฮา 73 ผู้เฒ่าบ้านเฮานี่ห้วย ไปคือจำพ่อใหญ่แหลมไว้ดิ นี่เรายังไปได้ ยามค่ำมื้อคืนอดหลับอดนอนนำลูกนำหลานนะ
อดนอนนี่มันเมื่อยแท้เด้เนาะ
โอ้ย ถ้าข่อยไปจั่งซั้นข่อยบ่อึดนอนนี่ ข่อยไปนอนนี่ ข่อยนอนตื่นอย่างเดียว นอนอย่างเดียว
เก่งอยู่ ไผลี่เก่งอยู่
ข่อยต้องเอานอนเอาจาก
เพราะว่าคนขับรถนี่มันหลายแล้วว่า
ว้าย ข่อยขับแต่ละเที่ยบ่แม่นใกล้ๆเด้ บ่แม่นไปเฉพาะ
400 500 โลนะ
โอ้ย ห่างเที่ยมื้อละ 1,000 กว่าโลก็มี แม่น มื้อเดียวนั่นน่ะ ปี 2 ปีที่แล้วรับงานได้หลายน่ะ แล่นมื้อละสี่จังหวัดก็มี ลางมื้อจนข่อยบ่ไหว ข่อยจอดปั๊มน้ำมันนี่หลับบ่รู้เรื่องแล้ว
เก่งผู้ขับรถนี่ยอมรับว่าคันขับระยะไกล
มื้อหนึ่งนี่เชื่อบ่ ข่อยขับ มื้อนั้นมันได้รับงานสี่เจ้า ออกจากกาฬสินธุ์ ไปเมืองสรวงโคราช ออกจากเมืองสรวงโคราชไปอุบลสวนพู้น สวนทางเขมรพู้น ออกจากอุบลไปรับงานยโส ออกจากยโสดึกไปร้อยเอ็ด มื้อนั้นมื้อเดียวเด้นี่ รับงานมื้อนั้น ไปเซ็นสัญญางานแหม เพิ่นเจ้าภาพเพิ่นจ้าง เพิ่นก็นัดเพิ่นเนาะ แนวเฮาก็อยากได้ ย้านเสียโอกาสเนาะ
แม่น
แล่นเอา หมายความว่ามันบ่มีผู้ใดมาขับรถทางไกลแทนข่อยกับข่อยเลย ผู้เดียวแหม บ่มีคนเปลี่ยนแหม
เออ
ซุมขับรถทัวร์ก็ยังว่ามีสองคนอยู่นี่
ผู้ใด แม่ติ๋มตินะ
อันนี้นั่น จังหวะแม่ติ๋มพุ่น แม่ติ๋มตัวนั้นน่ะ ลาวก็เฮ็ดคลิปของลาวไป พอให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ รอบเช้ารอบหยังบรรยากาศเว้นรวม วันที่ 27 นี่ ไว้มื้อเช้าก็นอนเบิ่งหมอลำอยู่นี่แหล้ว
นี่แล้ว
<coughs> โอ้ย
บ่แม่นติ
ฮะ
มื้อแลงสิบ่มีแมวล่าติมื้อแลง
จังหวะ น่าสิมีแมวล่า โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย จามตื่นขึ้นมาจักเป็นจังได๋ดอก เป็นเจ็บคอแหม สิได้สวอกเบิ่งอยู่เด้นี่ ข้อยสิไปสวอกเบิ่งอยู่
โอ้ย ผู้นี้ ปลอดภัยอยู่หมู่นี่
ว่าแล้วสิไปสวอกเบิ่งกัน เดี๋ยวเนี่ยมาสวอกเบิ่งกัน มันเป็นคือเป็นหยัง คือเป็นอัน <coughs> ตันๆ คอแล้วก็เป็นจามๆ แหม คือแม่นถืกฝน มื้อวานนี่ฝนตกค่ำ เอาครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีตัด สวัสดี อยู่ดีมีแฮงครับผม